ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา รีวิวยาที่ผมกินนะครับ ทุกคนยายาที่ผมกินก็จะมีประมาณนี้ครับ โอ้ยเหี้ย คือตอนนี้ไม่ไหวเลย ต้องกินยา ยาที่ผมกินก็
บอก
มียา
ได้
หนึ่งเม็ดสองเม็ดอันนี้เป็นพารา สองเม็ด
เลือกเลย
สามเม็ด สี่เม็ด
แล้วฉัน
ห้าเม็ดอันนี้ห้าเม็ดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมากินกันเลย เออ เรากินกันก่อนเลยนะครับทุกคน อ่ะกินก่อนนะครับทุกคน
และฉัน จะ
เดี๋ยวผมก็จะมากินยาต่อไปกันเลยนะครับ อ่ะ คือ ยาเมื่อกี้เนี่ยที่ผมกินไปผมลืมบอก มันจะต้องแบบ เวลาผมกินผมชอบเป็นยังไงหรือเปล่าทุกคนผมชอบอาเจียนออกมา ไม่เป็นไรหรอก ก็มียาสุเลตีน ขัดข้องแล้วก็ แล้วพูดสองตัวนี้ ซึ่งผมไม่รู้นะว่า มันชื่ออะไรพ่อผมซื้อมาให้กิน อ่ะ อ่าเก็บอะไร โอ้ย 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 โอ้ยตอนนี้ก็เหลือยาเม็ดสุดท้ายแล้วพาราเป็นยาเม็ดที่ใหญ่ เดี๋ยว ผมกินก่อน อ่า อ่า โอ้ย นี่ผมก็กินยาหมดแล้วครับทุกคนนี่ โอ้ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
ดีฮะ
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ครับผู้ใช้ปากก่อนบายบ๊ายบายครับ